อาจารย์ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียวเฮาติ๊บบักใหญ่พี่น้องมามามาเบิดบ่อยาก ปลาทูเข้มเมนูเฮามื้อนี้ <laughs> ฮ่าฮ่า ทูเข้ม แกงเห็ดตะโลบัดนี้ แกงเห็ดตะโลใส่หน่อไม้เด้อพี่น้อง อ่าแกงเห็ดตะโลเห็ดตะโลให้มึงเห็ดตะโลให้มึง เห็ดตะโลเห็ดตะโลแซ่บเด้อพี่น้อง ไอ้ล่ะ คือบ่เห็นเห็ดตะโลโอเด้เด้เห็ดตะโลนี่ แกงหน่อไม้เห็ดเห็ดเห็ดตะโลพี่น้องนี่ แซ่บแซ่บพี่น้อง เบิ่งซิมมันก่อน อืม
สุดยอดเหรอ
จังซี่ ว่ามันกิน แจ่ว กับหน่อไม้ต้ม อืม มามากินกันพี่น้อง อืม นะเฮ็ดตะโล ใส่หน่อไม้โจด หน่อไม้โจดเด้อ
ทุบเอาตำเอา
อืม อืม ใส่หยังหนอบักบวบวะ
อืม
อืม ใส่หน่อไม้ใส่บักบวบ ใส่ตอนบักบวบนำพี่น้อง ใส่เห็ด อืม อืม
เฮ็ดตาดู
ในบรรยากาศขณะยามเที่ยง อืม เห็ดหยังหนอนี่เห็ด เห็ดไข่ เห็ดไข่ อืม ใส่ผักขา
ใส่ตู้
ไม่ตัว ใส่บักอือ ใส่บักอือนะ กินข้าวเว้าเรื่อง เก่า เก่าเราความหลัง อืมครับ สมัย อยู่จับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตาสมัยเก่าเป็นเด็กน้อยเด็กๆมาเว้าเรื่องต่อตาตอนที่แล้วไปหาไม้หอมอีกอาชีพนึงไปหาไม้หอมครับพี่น้อง สมัยนั้นย่างไปเจ็ดคืนแปดคืน ไปป่ามาเลเซียไปหาไม้หอม ไปต้องไปนำทางสร้าง เพราะว่า ถ้าเราบ่ไปนำทางสร้างนี่ก็อาจจะถูกเหยียบกับระเบิดได้ เพราะว่าสมัยนั้นระเบิดพอคอหลายหลาย ฝังไว้ เพิ่นฝังไว้นำทางแต่ว่าทางสร้างไปนี่คือปลอดภัย สร้างมันไปมันจะไปเหยียบก่อน ถ้ามันถูกระเบิดก็สร้างตายก่อนแต่ว่าเขาไปนำทางสร้าง ย่างไป เจ็ดคืนแปดคืนขึ้นเขา ขึ้นเขาแต่ละลูกนี่บ่คันบ่เที่ยงนี่บ่ฮอดจอมเขา บ่ฮอดเทิงภูเขาสันเขา สูงหลาย มีแต่ภูเขาหิน เขาแพงหมา ไปหาแม่หอมไปนอน ไปนอนอยู่ขนำไปเสบียงละ สามสิบคนสามคนสามสิบคน ไปเสบียงหนึ่งไปลงป่าไปนอนอยู่ทางสาง ลงป่าไปนอนอยู่ แล่นลงไป ว่ามัน เขาดังไฟไปแล่นไปห้ามวานหมู่อยู่ แล่นลงภูภูไป นำห้องไป ไปพอห้องน้ำ กวนไงกุ๊บถีบเป็นอายมาว่ามันควนไฟมาเบิ่งน้ำตก ว่ามันจะคล้องตายแล้วเกิดใหม่ น้ำตก ไหลตกมาทางสูงพุ่น ต้นบอนต้นบักใหญ่ต้นบักใหญ่ซ้ำแขนลำมัน ใบบอนเนี่ยพวกหัวฝนตกนี่ บ่มีเปียก มันใบใหญ่หลาย บอนยังไปเกิดอยู่ทั้งภูเขาน้ำซุ่มอยู่บัดปี สองมือสามมือฝนตกสองสามมือฝนตกตกอยู่หลายจังซั่นป่ามาเลเซีย ยุงยุงลายก็หลาย อันตรายไข้ป่าไข้มาลาเรีย สมัย หากินด้วยความยากลำบากพี่น้องแล้วก็ไปหากิน บ่มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง เฮ็ดไปทุกอย่าง ไปพ้อเงาะป่า กระหน่ำเงาะป่าพ้อเงาะป่าดอกพ้อกระหน่ำมัน เฮ็ดตูบอยู่ อยู่เงาะตัวเดียวก็มีเงาะสันโดษก็มี อยู่ตัวเดียว เวลามันนอนมันจะเอาหัวลงเงาะคนคนป่า จะเอาหัวนอนลง แต่ว่าเฮ็ดห่านแคบหน่อยๆแคบไม้ไผ่ เอาขาขึ้นพาดไว้เทิงๆเอาหัวนอนลงพื้น พวกนี้จะบ่นอน จะบ่นอนเอา หัวขึ้นเทิงจะเอาหัวลงล่าง แต่ว่าเอาขาหน่อยๆขึ้นพาด มันจะหวงขาหวงหวงขา เพราะว่า เวลาไปหาอยากหากินก็เจ็บขาเจ็บแข้งแล้วมันก็ ไปหากินบ่ได้นะครับพี่น้อง ก็เลยต้องรักษาขาไว้อย่างดี ต้องรักษาขาไว้ เอาขาผาดไว้เทิง หลุมไหนมันกลนมัน หลุมไหนเงาะป่ากลนมันกินนี่เหม็นเหม็นพี่น้อง เพราะว่าพวกนี้จะบ่อาบน้ำ กันยุงกัดเพราะว่าทาเปลือกไม้อาบเปลือกไม้ มันจะทุบเปลือกไม้เหม็นๆขิวๆทาโตทาโต เพื่อว่า ทาให้มันเหม็นให้มันขิว มันจังสิบ่เงาะปะเงาะจังยุงจึงจะบ่กิน พวกนี้ ไปกลนหลุมไหนก็เหม็นเหม็น กลนมันมัน บ้านอีสานบ้านเฮาจะเอิ้นมันเหิด แต่ภาคใต้เขาจะเอิ้นมันหยังบ่รู้แต่ว่ามันหัวนี่ กลนลงไปมันกลนสร้าง ระยะ หัวยาวนี่ ประมาณสามเมตรหัวสองเมตรสามเมตรหัวมันอันนี้ มันอุดมสมบูรณ์ป่า ป่ามาเลย์ ความอุดมสมบูรณ์ ทางธรรมชาตินี่หลาย มีทุกอย่าง มีหัวกิ่งกลางดง สิเป็นหัวบักใหญ่ หวานลอยหูหัวบักใหญ่ หวานลอยหูจะมีหูตลอดแต่ว่าเป็นหน่วยกลมๆแต่ว่ามีหู ต้นมันก็สิออกมานำหู เป็นต้นคือหวานออกนำหู เอิ้นหวานลอยหู ตกลงมาก็จะกิ่งไปเรื่อยกิ่งไปเรื่อยเกิดไปเรื่อยไปหม้องใหม่เรื่อยแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์ไป หวานลอยหู ว่านร้อยรูเขาเอิ้นว่านร้อยรู ไปบ่ได้คนอุบล แต่ครอบครัวอ้ายน้องไปนำกัน เขาก็จะซื้อตั้งชื่อว่า ขึ้นสันนั่นสันเขาลูกนั้นลูกนี้เขาจะตั้งชื่อว่าสันอุบลสันวาริน เพราะว่า เราเป็นคนจังหวัดอุบล อำเภอวารินแต่ก่อน <laughs> จังหวัดอุบลแหม แล้วแต่ว่าตั้งชื่อมันก็คล่องมี ก็เลยตั้งชื่อสันอุบลสันวาริน สันเขา สมัยนั้นเป็นเด็กน้อยเป็นวัยรุ่น ขึ้นเขาลูกใดก็บ่ย้านเพราะว่ากำลังดีเป็นวัยรุ่น เป็นเด็กน้อยเป็นวัยรุ่น แต่ว่าม่วนผู้เฒ่านี่อายุว่างห้าสิบห้าสิบปี สี่สิบห้าสิบปีนี่ได้ไห้แล้วครับ นำบ่ทันเขาขึ้นภูบ่ทัน ท่ากันกับท่าท่าอยู่แต่ว่ามันหั้น ขึ้นภูจนได้ไห้มันเมื่อยหลาย เพราะว่าภูมันสูง ย้านโจรก็ย้านย้านผู้ก่อการร้ายก็ย้านนำก้น จั่งว่าไปกลุ่มใหญ่ ก็มีเรื่องเล่าว่า จักแม่นบ่แม่นแต่ว่า ม่วนอ้ายอ้ายอ้ายผู้อยู่เรือน อ้ายผู้ต่อ จากผมเล่าว่านางไพร สมัยนั้นมีนางไพรว่าซั้น กับอ้ายผู้ใหญ่เพิ่นเว้ากันว่านางไพรลูก อ่าหัวหน้าเผ่าเงาะซาไก มีลูกสาวงามงามว่าซั้น ขาว ผมยาวสลวยปาบ่า บ่คือบ่คือลูกเงาะบ่คือเงาะป่า ผมจะบ่หยิกบ่โศก พวกนี้ จะมีมันสอดเป็นรูปสอดคล้ายๆฝรั่ง สอดขาวว่าซั้นอยู่ในป่า นางไพรเขาเอิ้นนางไพร พวกเพิ่นพานำนำสิไปเบิ่งอยู่ นางไพร แต่ไปก็บ่เห็นดอกเพราะว่ามันเป็นลูกหัวหน้าเผ่าเงาะป่าซาไก่ สมัยนั้น เป็นเรื่องเล่า แต่ก็อยู่ในยุคของเรายุคสมัยเราเป็นเด็กน้อยครับ มาเว้าสู่พี่น้องฟังมาเว้าสู่ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนฟัง มีหลายเรื่องราว ที่ไปเว้า ที่เว้าให้พี่น้องฟัง เพราะว่าสมัยนั้นผู้ก่อการร้ายก็หลาย อ้ายอ้ายผู้ใหญ่ อ้ายผู้ที่แรก ผู้ทำอิฐ เพิ่นไปหาไม้หอมนี่ถูกระเบิดแต่ว่าขาเพิ่นก็บ่หักบ่ขาดดอก ขาเพิ่นว่า เพิ่นลงมาหนีแตกกระเจิดกระเจิงลงมาถูกเขาไล่ยิง เพิ่นก็หนีมาสามคืนสองคืนอ้ายน้องไปนำว่ามัน ว่ามันบ่มีชีวิตอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ดวงแข็ง เพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่เดี๋ยวนี้เท่าคุมื้อ เป็นเรื่องราวครั้งหนึ่งในชีวิต การต่อสู้ชีวิตใช้ชีวิต สมัยนั้น งูจงอาง ไปหาหอนทองงูจงอางไล่ งูจงอางตัวบักใหญ่ดำปึด ไล่อ้ายผู้คนที่สอง ผู้ที่ผู้ที่สามต่อจากผม งูจงอางไล่ไล่ย่ำเพิ่น ไปหอนทองไปขุดทองขุดทองขุดหลัง มันจะหวงมันออกลูกหรือมันหยังบ่ฮู้แต่ว่ามันย่ำเพิ่น แล่นขาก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 ยามแล้งๆเดือน สี่เดือนห้า ยามแล้ง ขุดอยู่ในห้องขุดทองอยู่ในห้องตุบตุบ งูเห่ามันแล่นลัดภูเขามาเห็นแนมเห็นตัวบักใหญ่ดำปื้อๆพากันแล่น ถิ่มกระทะแล่นกระทะฮ้อนทอง มื้อรุ่นมาไปเอาอีกไปหาเบิ่งบ่เห็นเอาปืนไปนำไปยิงบ่มี จักไปไสมันเป็นงูเจ้าที่หรือจั่งใดบ่รู้ แต่ว่างูจงอางหลายภาคใต้ หม้องหม้องเราอยู่ หมู่บ้าน เป็นงูจงอางใหญ่เพราะว่าน้ำอยู่เบิดปีน้ำเบิดปีเบิดแล้ง งูจงอางใหญ่ สมัยนั้น ผู้ก่อการร้ายโจรจีนคอมมิวนิสต์หลาย พวกดาวแดง พวกใส่หมวกแก๊ปก็มีสิมีดาวอยู่หน้าผากอยู่หมวกแก๊ป เป็นดาวแดง ในการอ่าสนับสนุน พวกยุทโธ พวกอาวุธยุทโธปกรณ์ จากรัสเซีย <coughs> เป็นอาวุธสงครามพวกปืน เอ็ม สิบหก คาร์บินพวกคาร์บินโอ้ยบ่แม่นพวก อ่า เอส เค เอส เค พวกปืนนี่ใส่ เอส เค เขาใส่ เอส เค กันสมัย โจรจีนคอมมิวนิสต์มี เอส เค พวกนี้จะเคลื่อนไหวอยู่แถว อ่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เคลื่อนไหวพวก ผู้ก่อการร้ายพวกอ่า กลุ่มติดอาวุธ <coughs> กลุ่ม แบ่งแยก ดินแดน สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ใช้ชีวิต พวกหนึ่งก็เรียกค่าคุ้มครอง ระเบิดสะพาน ฝังระเบิดในสวนยาง เรียกค่าคุ้มครองบ่ให้ก็ขาขาด ถูกระเบิดตายครับ มาเอามาบ่ทันเอามาบ่ทันโรงพยาบาลบ่ทันก็ตาย สมัยนั้น <coughs> ห่างไกลความเจริญถนนหนทางดีอยู่ แต่ว่าห่างไกลความเจริญเนี่ย กับ มาโรงพยาบาลก็ต้องมาอำเภอสุไหงโกลก เพราะสมัยมันเป็นอำเภอ มาโรงพยาบาลก็ต้องมาอำเภอสุไหงโกลกจั่งใดเพราะว่าโรงพยาบาลแต่ก่อนโรงพยาบาลสุขิรินทร์ ก็บ่ทันได้ตั้งบ่ทันใหญ่สมัยนั้นบ่มีโรงพยาบาลสุขิรินทร์บ่ทันมี เดี๋ยวนี้มีโรงพยาบาล อำเภอสุขิรินทร์ แต่ก่อนบ่มี แถวอำเภอสุขิรินทร์แต่ก่อนก็ถูกวางระเบิด หลายครั้งหลายเทื่อ เพราะว่า ก่อการร้าย แฝงมาในคราบชาวบ้าน เดี๋ยวนี้เหตุการณ์นั้นคือสิบ่มีค่อยมีดอกเพราะว่า มีก็อยู่แถวตากใบแถวรือเสาะแถว อ่าอำเภอยะหายะหริ่งปัตตานี เพราะว่าหมู่บ้านแถวอำเภอสุขิรินทร์ก็ น้อย เหตุการณ์สมัยเป็นเด็กน้อยติดตาติดใจครับพี่น้อง ว่าจื่อได้เบิด เหตุการณ์ สมัยเป็นนักเรียนเด็กน้อยรุ่นเดียวกันมา อ้ายถูกยิง อ้ายถูกยิงไป ไปเข้าโจรจีนคอมมิวนิสต์ อยากออกมา พอออกมาเขาก็นำมายิง ยิงตายตายคาสวนยาง แล่นมานำทาง เขายิงเอาทั้ง ยิงตาย เสียชีวิต ตายอยู่ในสวนยาง ผู้หลงผิดเขาไปเป็น ไปเป็นแล้วก็ออกมาบ่ได้ ออกมาเขาก็นำเก็บ เพราะว่าจะมาเปิดเผยความลับเขา อันตราย คู่มืออ้ายก็ยังอยู่เนาะ อยู่ <coughs> หมู่บ้านจุฬาภรณ์ ของสมเด็จ อืมแซ่บพี่น้อง ผ่านความเป็นความตายมา ครั้งหนึ่งก็เคยไปลงเรือ ไปลงเรือเอ่อหาปลาพี่น้องไปเบิดไปเฮ็ดทุกอย่างเรียบ เคยลงอยู่จังหวัดปัตตานีไป ไปลงเรือหาปลา เรืออวนล้อม เรือจับปลาทู อวนล้อม เรืออวนล้อมจับปลา ไปลงลงเรือ เรือประมง หาปลา ใช้ชีวิต อยู่จังหวัดปัตตานี หลังจากหันก็ย้ายมาอีก มาลงอยู่แถวแม่กลองสมุทรสาครสมุทรสงคราม นอน นอนเรือ ขึ้นมาอยู่ ภาคอีสานล่ะก็ลบลงไป ไปอยู่เรือ อยู่แม่กลอง ไปสมุทรสาครสมุทรสงครามสองหม่องครับ ไปเรือลงเรือหาปลา นอนจากมหาชัยไป นอนจากมหาชัยไป ไปจังหวัดสงขลา ไปหลากแถวอินโด ไปอินโดไป ไปหลากเวียดนามไปแถวเวียดนาม ตอนใต้ ไปลงเรือหลาก เรือหลากปลา ไปลงเรือหลากปลา อยู่ในน่านน้ำ เขตของ อ่าเวียดนาม ไปหลากในน้ำปลาในน่านน้ำเขา โอ้ยเกือบไม่ถือจับพี่น้องหลายครั้งหลายคราหลอดชีวิตมา ถือเขาไล่ยิง โจรสลัด โจรเรือผี เรือโจรสลัดไล่ยิง หมอบลงข้างเรือ เสียงมันยิงปืนนำก้นว่ามัน คันแม่นถูกถังแก๊สระเบิดตายเบิดลำเรือ ก็เสี่ยงตายหากินหาอยากพี่น้องไปเบิดทุกอาชีพเฮ็ด ทุกอย่างมาทุกอย่าง สิผ่านมาหลายครั้งหลายเทื่อ เกือบแม่นเอาชีวิตบ่รอด แต่ว่าก็รอดมาทุกเทื่อ กับการใช้ชีวิตที่เราเสี่ยงเสี่ยงตายครับไปหากินดิ้นรนหากินหาอยาก แต่สมัยยังเป็นวัยรุ่น ไปทำงานลงเรือแหน่ ลงเรือประมงหาอยากหากินครับ หากินเสี่ยงตายใช้ชีวิต อ่า ของความอดทนของลูก ความเป็นคนอีสานครับพี่น้อง บ่ได้เลือกงานบ่ได้เลือกงานเลือกการทุกอย่างเฮ็ดเอาเบิด สู้ สู้ชีวิตครับ ผ่านมาก็บ่บ่น้อยเป็นบทเรียนราคาแพงที่หาซื้อบ่ได้ อ่า รู้สึกว่า ทำมาทุกอย่างครับพี่น้องทำเฮ็ดเบิดทุกอย่าง งาน พวกการงาน ก่อสร้างก็ไป แบกปูนสมปูน ตีเสาเข็มตอกเสาเข็มตีเสาเข็มครับ ลงเรือประมงหาปูหาปลา ขึ้นหาไม้หอมหอนทอง ทุกอาชีพครับเฮ็ดทุกอาชีพเฮ็ดมาเบิด แต่ว่า ผลพลอยได้สุขภาพเราก็บ่ค่อยดีเพราะว่า เราสู้หลายสู้เป็นคนสู้เวียกหลายก็บ่ดี เพราะว่ามันเฮ็ดให้ บัดเราอายุสูงขึ้น ก็เฮ็ดให้พละกำลังเรา อ่านำเนื้อนำตัวก็บ่ค่อยดี แขนขาก็บ่ค่อยดีปวดนำแขนนำขา เพราะว่าเราสู้เวียกสู้งานหลาย อ่าบ่เลือก <coughs> เฮ็ดใช้กำลังเกินจนเกินไปใช้จน บ่มีเวลาดูแลรักษาบ่มีแนวบำรุงเพราะว่าเราใช้แต่เวียก เฮ็ดแต่เวียก หามรุ่งหามค่ำ สมัยนั้นก็ หาอยากหากินเนาะ ดิ้นรน เฮ็ดทุกอย่าง เพื่อจะได้มาเงินทอง ได้มามันก็เบิดไปพี่น้องบ่ยังบ่เหลือ แต่จะเป็นความโชคดีหรือโชคร้ายก็บ่รู้แต่ว่า ได้มาก็ยังเสียไป อ่า สมบัติผลัดกันชมครับเป็นเงินทองเป็นของ อ่าหายาก เป็นของคู่โลกมนุษย์ อ่าทุกคนก็ ไผไผก็หาคือกัน แต่ว่าการเก็บการกำ อาจจะบ่คือกันครับพี่น้อง แบ่งใช้แบ่งจ่ายแบ่งรับแบ่งใช้ ให้มันพอสมน้ำสมควร อ่าการใช้การจ่ายมันก็เลยมี มีเงินเก็บแบ่งเก็บแบ่งใช้แหน่ ก็ มีน้อยได้น้อยครับใช้น้อยก็แบ่งเก็บ ครับ ก็เล่ามาหลายเรื่องหลายราวครับพี่น้อง สับสนปนเปครับพี่น้องใช้ชีวิตเรื่องราว อ่าการเดินทางการเป็นคน <coughs> ใช้ชีวิตแต่ยังเรามีชีวิตอยู่นี่เราใช้ชีวิต แบบ ลุย ลุยมาตลอดครับพี่น้อง ก็ถือว่าโชคดีได้ผ่านประสบการณ์ อ่า หลายๆอย่างเลยก็ จะขอจบคลิปไว้ซะก่อนครับพี่น้อง เพราะว่ามันเวลายาวไปเกินไปครับ ฝากอย่าลืมพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อพี่น้องครับ อ่า เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เบิดสุขุสุคนครับพี่น้อง อ่า ทั้งที่ให้กำลังใจโดยมาตลอดครับพี่น้อง ก็ฝาก พี่ฝากน้องมีแต่ความ อ่า ประสบการณ์ชีวิตนี่นะครับ ล้วนๆที่ผ่านมา ผู้ใดก็ เก็บได้หาได้ก็ให้ร่ำให้รวยไปเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดก็บ่เก็บก็ให้ฟ้าวเก็บ เงินคำกำแก้ว สำหรับเฮาก็ บ่มีจะเก็บ <laughs> พี่น้อง หารายได้เล็กๆน้อยๆพอได้ซื้อกินประทังชีวิตไป อ่า <coughs> เป็น ขอฝากกำลังแรงใจให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเบิดทุกผู้ทุกคน อ่า ร่ำรวยหมานหาเงินให้ได้เงินหาทองให้ได้ทอง อ่าร่ำรวยเงินทอง มีกินมีใช้มีจ่าย มีความสุขตลอดปีตลอดไปครับ สวัสดีครับ